เห็นแล้วคุณจะอึ้ง นี่คือโฉมหน้าดาราไทยก่อนที่จะทำศัลยกรรมเพื่อให้ดูดี นี่คือ 10 ดาราชายที่กล้าจะออกมาเปิดเผยและยอมรับกันแบบลูกผู้ชายอกสามศอกว่า เคยผ่านการทำศัลยกรรมมาแล้ว และถึงแม้จะหล่อขึ้นเพราะมีดหมอยังไง สาวๆเขาก็ยังยอมรับและยกให้เป็นขวัญใจกันแบบไม่มีข้อแม้ ก็แหมทำแล้วหล่อขึ้นแซบขึ้นขนาดนี้ จะไม่ให้สาวๆตามกรี๊ดได้ยังไง มาเริ่มกันที่คนแรก ดีเจพุฒ พุฒิชัย หากถามถึงดาราหนุ่มที่ทำศัลยกรรมจนหล่อเหลา ชื่อของพระเอกหนุ่มคนนี้คงมาเป็นอันดับแรก แต่บอกเลยว่า แค่ทำตามาเท่านั้น แต่ที่เห็นหล่อเฟี้ยวแบบนี้เพราะดูแลตัวเองล้วนๆ คนที่สองเต้ยพงศกร เนื่องจากปัญหาหนังตาไม่เท่ากัน เลยแก้ไขด้วยการทำศัลยกรรมตาสองชั้น งานนี้หล่อเข้มไปอีก คนที่ 3 กัน กันตถาวร พระเอกหนุ่มตี๋คนนี้ก็รับแมนๆว่าเคยทำจมูกมาแล้ว หล่อขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยใช่ไหมล่ะ คนที่ 4 บี้ KPN ทั้งเคยจัดฟันและทำจมูก หน้าเป๊ะบวกกับหุ่นล่ำๆยิ่งทำให้สาวๆ กรี๊ดสลบ คนที่ 5 ป๊อปฐากูล พระเอกหน้าคมคนนี้ก็เคยทำจมูกมาแล้วถึง 2 รอบ เนื่องจากทำที่ไทยแล้วไม่โอเค จึงบินไปทำไกลถึงประเทศเกาหลีซะเลย คนที่ 6 อ้วนเด่นคุณ หนุ่มหล่อล่ำกล้ามโตล่าสุดเพิ่งจะบินไปแก้จมูกใหม่ถึงเกาหลี แถมเมื่อหลายปีก่อนยังมีข่าวว่าโดนใบสั่งให้ทำศัลยกรรมอีกด้วย ถึงได้หล่อเป๊ะอย่างทุกวันนี้ยังไงล่ะ คนที่ 7 เชนณัฐวัฒน์เนื่องจากจมูกหักตอนถ่ายละครเมื่อหลายปีก่อน คุณหมอเลยศัลยกรรมจมูกให้ใหม่ หล่อเฟี้ยวกว่าเดิมซะอีก คนที่ 8 ซีศิวัฒน์พระเอกจากวิกหมอชิตคนนี้ก็ยอมรับว่าตนเองหล่อขึ้นเพราะศัลยกรรมเช่นกัน โดยเฉพาะจมูกนี่โด่งสันเป็นคมรับกับใบหน้าจริง ๆ คนที่ 9 อาร์ตพศุตม์หมูกรอบพระเอกกล้ามแน่นคนนี้ก็เคยไปทำศัลยกรรมแก้ตาตกมา งานนี้จากลุคแบดบอยเลยกลายเป็นพระเอกตาหวานไปเลย คนที่ 10 โอมอัจชาเป็นอีกคนที่ยืดอกรับว่าไปขึ้นเขียงให้หมอเกาหลีตัดปีกจมูกและดึงใต้ตามา งานนี้ปฏิเสธไม่ได้จริง ๆ ว่าหล่อเป๊ะกว่าเดิมมาก กล้าทำแล้วกล้ารับ เปิดอกแบบแมนๆแบบนี้สิ ถึงจะเรียกว่าพระเอกตัวจริงเสียงจริง